โมโนแวมไพร์คว้าแชมป์บาสเกตบอลไทยแลนด์ลีกประจำปีนี้ไปครอง พร้อมเดินหน้าสู้ศึกบาสเกตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่า ABL บาสเกตบอลไทยลีกรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 นะครับ ทีมโมโนทิวไผ่งามที่เสียเปรียบแพ้มาในนัดแรก ได้กลับมาเล่นในบ้านรับการมาเยือนของโมโนแวมไพร์ในชุดสีเทา ที่หากเก็บชัยชนะในแมตช์นี้ได้ก็จะคว้าแชมป์ไปครองในทันที ควอเตอร์แรกทั้งสองฝั่งเล่นกันอย่างสูสี โดยส่วนใหญ่ทำแต้มได้จากการเข้าทำจากวงใน จบ 10 นาทีแรกทีมเยือนบุกมานำอยู่ 15-16 ควอเตอร์ 2 โมโนทิวไผ่งามเล่นได้อย่างมั่นใจ จากธวัชชัยสุขทัพและชิดชัยอนันติก่อนจบครึ่งแรกด้วยการพลิกขึ้นมานำโมโนแวมไพร์ที่สกอร์ 30-29 ควอเตอร์ 3 ทีมเยือนได้คะแนนจากผู้เล่นมากประสบการณ์อย่างณรงค์พันธ์อภิรมย์วิไลชัยด้วยการเข้าไปเลย์อัพจากวงในทำให้ทีมกลับมาพลิกขึ้นนำ 48-52 ควอเตอร์สุดท้ายโมโนแวมไพร์ยิ่งเล่นยิ่งดีขณะเดียวกันทิวไผ่งามถือว่าเล่นกันผิดพลาดค่อนข้างเยอะจนทำคะแนนไล่ตามไม่ทันสุดท้ายโมโนแวมไพร์คว้าแชมป์ไปด้วยสกอร์ 58-67 คะแนนถือว่าเป็นแชมป์บาสไทยลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรซึ่งเป้าหมายต่อไปคือการเตรียมทีมเข้าแข่งขันบาสเกตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่า ABL ในเดือนตุลาคมนี้
ไม่เป็นแชมป์ตั้งแต่แรกนะครับผมแล้วใน2เกมที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเกมวันนี้ถือว่ากดดันเรามากนะครับเขาเล่นได้ดีจริงๆนะครับแต่น้องเราทุกคนนักกีฬาทุกคนคุมอารมณ์และควบคุมทุกอย่างทำให้วันนี้สำเร็จขึ้นมาได้ต่อไปในเดือน ตุลาคมในปลายเดือนนี้เราจะมีการแข่งขันที่ ABL นะครับซึ่งเราก็ตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปคว้าแชมป์ ABL ระดับอาเซียนออกมาให้ได้นะครับผมโดยน้องๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับผมครับ
ขณะที่คู่ชิงที่ 3 เป็นการเจอกันระหว่างแชมป์เก่าไฮเทคอัสสัมชัญธนบุรีเจอกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นไฮเทคที่อาศัยความได้เปรียบจากประสบการณ์ของผู้เล่นเอาชนะไป 68-58 คะแนนนะครับไฮเทคชนะ 2 เกมรวดคว้าอันดับที่ 3 ไปครอง